Cast off. สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 รีวิวtoys ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว DX The Bee Zecter กันนะ แต่เป็นตัวโมสีใหม่นะครับ โดยฝีมือช่างอาร์ต DX นะฮะ โอเคมาดูรายละเอียดของเจ้าผึ้งน้อยกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมสั่งให้เป็นเมทัลลิกทั้งชิ้นเลยนะ เว้นแต่ตรงปีกยังคงเป็นเคลียร์ใสเหมือนเดิมนะครับ เพราะคิดว่าแบบเดิมอะสวยแล้ว แต่ตรงพลาสติกที่เขาทำมา มันยังดูเป็นของเล่นอยู่นะครับ เราอยากได้แบบสมจริงสมจัง ก็ต้องจัดเป็นเมทัลลิกแบบนี้นะฮะ นี่เปิดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้า cast off มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ข้างในก็ลงสีด้วยนะ เห็นไหมว่า ต่างจาก DX เดิมๆ แบบคนละโยชน์เลยนะฮะ โอเค ส่วนของตัวข้อมือนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก เพียงแค่ว่าทำให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนจากสีดำเงา เป็นสีดำด้านนะ ให้เห็นรายละเอียดแบบชัดเจนเลยนะครับ และก็ตรงนี้เงินแบบเมทัลลิกนะ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นหลอดไฟนะ ก็จะมีความเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดู แต่ว่าไฟด้านในผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ไฟเดิมๆนะครับ สีแดง แต่ด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะ ไฟสีแดงอ่ะ ไม่เหมาะกับเดอะบีเลยครับ มันควรจะเป็นไฟสีขาวซะมากกว่า เพราะว่าไฟสีขาวอ่ะมันมาบรรจบกับตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะทำให้สีเหลืองเนี่ยมันดูสว่างมากยิ่งขึ้นครับ แต่พอมันเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ย มันทำให้มันไม่ค่อยตัดกันนะฮะ ดู มันเลยไม่ค่อยสว่างนะ ก็อย่างว่าแหละนะ หลอดไฟสีแดงมันถูกที่สุดแล้วนะครับ มานี่เจ้าผึ้งน้อย ชุบแปลงร่าง ความเป็นเมทัลลิกนี้ มาครับ Cast off แปลงร่างเป็นเดอะบีเนี่ยก็ว่าเท่แล้วใช่ไหม Cast off เท่กว่า โอ้ว้าว สุโกย สุโกยเดส ไรเดอร์สติง พยายามให้เห็นไฟนะ แต่ก็ได้เท่านี้แหละฮะ คุ้มค่ามากที่ส่งไปโมสีนะฮะ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ใครอยากโมสีเจ๋งๆแบบนี้ก็ติดต่อช่างอาร์ต DX ได้เลยนะฮะ ดู ไม่ผิดหวังแน่นอนอะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิว DX The Bee Zecter โมสีสมจริงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับ The Bee Zecter ทั่วๆไปนั่นแหละ ลูกเล่นอะไรเหมือนเดิมหมดครับ เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย เปลี่ยนไปนะ ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างอาร์ต DX ด้วยนะครับ ที่จัดให้แบบสาสมใจเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามรีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ